ชับ โอ้
โฮโฮโฮ
ห้าค่ะ
ห้าค่ะ มา
นี่หาอยู่นี่
โอเค
หากันอยู่หันล้านบ่มาอยู่น้ำข่อยดอกฮบ
ศูนย์เล่นฟรีค่ะ
ศูนย์ค่ะ
สองค่ะ
สองค่ะ
เอาสองนี่ละใกล้ๆกันนี่ละ
เยอะอยู่ค่ะ เยอะอยู่ สองค่ะ โอเค
เอาใกล้หันเตี่ย ค่อยขอใกล้ๆข่อยนี่ก็ได้
เอาเลย
ปั๊บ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 โอ้
โอ้ห้าค่ะ
ห้าค่ะ
เหลือเยอะอยู่ค่ะห้า
หาอยู่ไส โอ้เอานี่ละอันยังอยู่ใกล้
อยู่ใกล้จังเลยพุ่น
สี่ โอเค
สี่
ปั๊บ
สองอีกแล้วจ้า
สอง
สองค่ะ
เอาพี่ดอกค่ะเอาใกล้ๆแปรนี่ดอก
ห้า โอ้ รู้สึกว่าห้านี้ จะเหลืออยู่ไม่เยอะนะ
เหือเหือ
สี่
โอเคสี่ค่ะ
สี่ค่ะ
สี่อยู่ไสเอาใกล้ๆนี่ละ
หนึ่งโอเคหนึ่งยังสะดวกอยู่
ทางก็ยังผ่านอยู่นะคะหนึ่ง
โอ้
หนึ่งอีกแล้วจ้าหนึ่งอีกแล้วเอ้ยเอาอีกใกล้ๆนี่ละ
หนึ่ง ไปสะดวกเหลือเยอะ
สอง
สองค่ะ
สองค่ะ
คอยเอาล้อเจ้าเรือท้องเรียนโอ้
จ้า
สาม
สามค่ะ
โอเค
เอารถนี่ละจ้ะนะอยู่ใกล้ๆนี่ละ
สามเหลือเยอะอยู่นะคะ หนึ่ง
หนึ่ง
เออ
หนึ่งก็เหลือหลาย
หลายจังไหนถ้าโอ้หลายอยู่สาม
หลายอยู่ อุ้ยศูนย์บ่ได้จ้าศูนย์
ศูนย์โอ้เล่นเป่าเล่นฟรี
เล่นฟรี
สี่สไตล์
สามมาอีกแล้ว
สาม
เหลืออยู่จ้ะเหลืออยู่เหลือเยอะอยู่ไปยังไม่น่าห่วง
อุ้ย
ห้า
มีมนี่
หาอีกแล้วจ้า
โอ้
โอ้หากันยัง
หามีบอ
ห้า
มีอยู่
เอาพี่ก็ได้ก่อนใกล้ๆนี่ล่ะ
โอเค
สามค่ะ
สามโอเค
หนึ่ง
อุ้ยฟรีสไตล์จ้า
ศูนย์ฟรี
หัวจับ
เบ ยหูจักคอดฟรีสไตล์สองค่ะ
สองค่ะ
เฮ้อเฮ้อท้องเรียนปาดบานนี่อีพ่ออีแม่เอ้ยสองเหลือสอง
อุ้ยสองกับมีอยู่ อุ้ยศูนย์ฟรีสไตล์อีกแล้ว
เอาเล่นฟรีดูแท้
สบายสบาย
เจ้าหูบ่ฟรีสไตล์มันหยัง
โอ้ยกับบ่ได้ขีดแล้วเนาะกับบ่ได้วงกลมละตัว
โอ้
ฉันก็ฟรีสไตล์เหมือนกันค่ะ
จ้า ตายใครตายมัน
เอาตาย
ตายอีกแล้วจ้าสไตล์อีกแล้ว
โอ้ยอย่ามาตายไปตายเลย น่ากลัวว่ะ
โอ้
โอ้สี่ค่ะ
สี่ ค่ะ
ซีกับมีอยู่
ยายคอยตายผู้เดียวเด้อต้องเรียนตายไปตายมันมานี่แม่
ซีกับมี อุ้ยสามจ้าสาม
สาม
ยังเหลืออยู่ค่ะ
สามก็ได้อยู่เอานี่ละติดกันนี่ละไปจุ่มกันไว้นี่ละ
โอเค
เออ
สองค่ะ บาทนี่ละบาทสิตายไผตายมัน
ตายไผตาย
ตายไผตายมันเด้อ
ศูนย์บ่ สาม สามอีกแล้ว
สามยังมีอยู่
เอานี่เด้ใกล้ๆนี่เด้
สองเหลือหนึ่งตัวนะ มีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะสองอ่ะ
โอ้ ห้า
ห้าค่ะ ห้าก็เริ่มมีเสียวแล้ว
ห้าเหลืออันเดียว
หนึ่ง
หนึ่งก็มีอยู่ค่ะ
หนึ่งเหลือ
เอาพี่ก็ได้จ้า
หนึ่งเหลืออยู่
มึงนี่ ศูนย์ไว้ ตายไผตายมันละบาดนี้ เอา
ตายแล้ว
เอา
ศูนย์คือกันละตายแล้ว คือกันละจะตายแล้ว
ตายไป
ตายจ้า
หนึ่งค่ะ
โอ้ ใกล้เสียวแล้วนะคะ
สำบาย สำบาย
มี เออ สำบายเขา
โอ้ย ศูนย์หรอก อ้า สำบายแล้ว บ่ได้ขีด บ่ได้ขีดเลย
โอ้ ห้า
เบิดแล้วห้า
โอ้ เสียวเว้ย เหลือสุดท้ายแล้ว
ห้า ยังอยู่ ได้อยู่เก่าก็ดีแต่ว่า
ทำไมนะคะ ถ้าห้านี้แพ้เลยนะ สี่ค่ะ
สี่ค่ะ ยังรอด มีเสียวเว้ย มีเสียวเว้ย โอ้ สี่สอง สี่สาม
ให้ได้สี่
เล่น
โอ้ย สอง มีบ่ค่ะ
มีค่ะ
สองอยู่ไส
นี่เด้
วิตาย
เอา ยัง สองหมดแล้ว
เบิดแล้ว เบิดนี่ล่ะ
ถ้าได้ห้าได้สองแพ้เลยนะคะ
ค่ะ
ห้ากับสองตัวอันตรายมา
ตึง
สี่ โอ้ย โอ้ย ยังเหลือ ยังรอด
สี่เหลืออยู่
เออ เอาให้มันได้
จ้า
ถ้าห้ากับสองคือแพ้เลยนะคะ
จ้า
โอเค
ห้า
ตึงตึง
สองว่ะ ตำ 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 ตำ
แพ้แล้ว
ค่ะ
ไปจ้า
ตายไผตายมันมานี่ล่ะ
จ้า
ไป
โอเค ยายแปรชนะนะคะ ได้หมุนสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งมา
สองอันเรียน
ไป เอามา
ไป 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 ไปฮะ เอา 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 พันมา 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 หลายมือแล้วเด้อ พันมาลูก
พันมา 20 บาท มา
เอามา เดี๋ยว เดี๋ยว เรียน เออ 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 เรียน พัน มองบนเรียน มองบน พันกำลังสิมาเรียน พันเอาแล้วเรียน พันเอาเรียน
มาอยู่ไส อยู่ไส อยู่ไส ใส อยู่ไส อยู่ไส อยู่ไส
จอด
อยู่ไส อยู่ไส
จอด
เอ้ย 50 บาท เอ้ย ได้ 50 ได้ 50 บาท
เจ้าคือบ่ให้มันฮอด 500 ก่อน
มันบ่หมุนดอก บ่มีลม
ไม่มีลมช่วย
จ้า ลมไม่ช่วยนะ ถึง อ่ะ ถึง
สาธุ
เออ ได้เด้อ
เอิ้นลูกเอิ้นพ่อเอิ้นแม่มา ไป
มา
ไป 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 ไป
มาหรือมา
มา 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 มา
เป่า สิมาหรือเปล่า จะมาหรือเปล่า มันจะมาหรือเปล่า มาหรือเปล่า โอ้ย 100 อยู่นะ
มาอยู่
ได้อยู่เด้ล่ะเธอ
เจ้าได้เท่าไหร่
เธอได้ 50 บาท